กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงวันนี้ผมจะขอทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2566 จะมีเรื่องราวดีๆอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับและพิเศษสุดสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาว่านจักจั่นตามความเชื่อโบราณว่ากันว่าว่านจักจั่นเป็นพืชกึ่งสัตว์ประเภทเดียวกับมักกะรีผลผู้ใดมีบูชาจะนำมาซึ่งทรัพย์สินงอกเงยไม่ขาดมือนะครับคนโบราณจึงนิยมนำมาใช้ด้านค้าขายเจรจาดลจิตดลใจผู้เจรจาเรียกลูกค้าเสี่ยงโชคเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองทุกชนิดและยังคอยแจ้งเตือนหากเกิดเพศภัยแก่ผู้บูชาด้วยว่านจักจั่นถือว่าเป็นพืชกึ่งสัตว์ประเภททลสิทธิ์ที่มีพลังธรรมชาติเทวคุณอยู่ในตนเองหากใครสนใจอยากจะทราบข้อมูลการบูชาเพิ่มเติมสามารถ add ID Line ใต้ข้างล่างคลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับแน่นอนว่าดาวประจำตัวกับดาวการเงินของท่านเนี่ยในตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังคงอยู่ที่เรือนภพปุตตะนั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยจะโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะในช่วงของเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองนั่นเองนะครับและที่สำคัญมักจะมีโชคมาจากบริวารลูกน้องหรือว่าเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่านะครับจะนำโชควาสนาเกี่ยวกับการเงินมาสู่ชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของดาวการงานแน่นอนดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานยังคงอยู่เรือนโชคลาภนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้อย่างที่บอกเลยว่าดาวประจำตัวกับดาวการเงินเดินคู่กันแถมดาวการงานไปตกเรือนโชคลาภนะครับก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษจะหาเงินได้เยอะมีความคล่องตัวในด้านการเงินการงานนะครับแล้วก็โอกาสวาสนาเกี่ยวกับการทำผลงานนะครับก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับค่อนข้างโดดเด่นดีเลยนะครับส่วนใครต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ก็มีโอกาสจะได้งานเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้มันมีอยู่เกณฑ์หนึ่งเป็นเกณฑ์พิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็คือจริงๆตั้งแต่ 19 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาแล้วนะและจะยาวไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมเป็นเวลาทั้งหมด 126 วันดาวการงานของท่านจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังนะครับแต่ว่าถอยหลังอยู่ที่เรือนโชคลาภไม่ได้ถอยหลังย้ายราศีแต่อย่างใดแต่เป็นการพักองศาอยู่ที่เรือนภพโชคลาภนะครับทำให้ชาวราศีเมษนั้นจะมีเกณฑ์ได้โชคเก่าเงินเก่าที่ติดค้างที่ไม่ได้นะครับเป็นเงินตกเบิกอะไรพวกนี้แหละมีโอกาสจะได้รับโชคตรงนี้นะครับเกี่ยวกับโชคเก่าเงินเก่านะครับหรือว่ามีโอกาสจะได้กลับมาปัดฝุ่นโครงการโปรเจกต์งานเดิมงานเก่าที่เคยทำและไม่สำเร็จนะครับถูกพับไว้ก็มีโอกาสจะกลับมารื้อฟื้นทำโปรเจกต์โครงการนั้นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะใครต้องการจะสมัครงานหรือว่าหางานใหม่เนี่ยนะครับมีโอกาสได้กลับมา ทำงานเดิมงานเก่าที่คุณรักที่คุณชอบอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอันนี้อาจจะต้องอาศัยแรงกายแรงใจหาแรงบันดาลใจฮึดสู้หน่อยนะครับช่วงที่ดาวเดินถอยหลังมันก็อาจจะรู้สึกขาดแรงบันดาลใจขาดกำลังใจขาดพลังใจบางอย่างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษนะครับให้นึกถึงเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้าไว้นะครับตราบใดที่มีเงินชีวิตเราก็ยังคงไปต่อได้นะครับถึงแม้ว่าสภาวะแวดล้อมหรือว่าความต้องการความฝันนะครับหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้อาจจะไม่เป็นดั่งใจดังฝันดังหวังซะทีเดียวนะครับยังไงอยากให้อดทนนะครับหาแรงบันดาลใจให้กับตนเองฮึดหน่อยสู้หน่อยนะครับความสำเร็จกำลังรอท่านอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันยาวไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมเลยเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตบอกล่วงหน้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนาะเป็นเวลาทั้งหมด 126 วันดาวการงานชาวราศีเมษเดินถอยหลังหากอยากจะสำเร็จสมหวังแบบ 100% คุณต้องทุ่มแรงกายแรงใจประมาณ 120-130% คุณจึงจะได้มาแบบ 100% นั่นเองนะครับทีนี้ที่เรือนลัคนาของชาวราศีเมษนะครับแน่นอนว่าดาวพระราหูเจ้าเรือนโชคลาภยังคงทับตัวนะครับและดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภาก็มาทับตัวดาวพฤหัสได้มาตรฐานราชาโชคอีกต่างหากในเมื่อดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยมาทับตัวนะครับยังไงชาวราศีเมษก็มีโอกาสวาสนาดีในเรื่องความสำเร็จโดยเฉพาะนะครับน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับมีเกณฑ์จะฉลาดสมองดีนะครับศึกษาอะไรก็เข้าใจนะครับมีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเรียนตัวเองศึกษาอย่างแน่นอนส่วนใครที่ทำงานแล้วก็มีโอกาสจะสำเร็จสมหวังในสายงานอาชีพการงานของตนเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อยากจะฝากถึงชาวลัคนาราศีเมษนะครับส่วนเรื่องที่อาจจะต้องระวังอันนี้ก็ต้องเตือนกันหน่อยนะครับเนื่องจากดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนอริมาตกเรือนภพพันธุนะครับชาวราศีเมษเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดคำจาช่วงนี้คุณจะพูดตรงพูดเร็วพูดแรงเนื่องจากดาวพระพุธเป็นการเสิร์ชองศาเดินเร็วนะครับบางทีคุณอาจจะพูดเร็วปากเร็วทำให้อาจจะไปเข้าหูผู้ใหญ่แล้วเขารู้สึกไม่ประทับใจไม่โอเคกับคุณได้อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนนะครับและในช่วงวันที่14นะครับดาวพระเกตคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะย้ายมาอยู่เรือนพันธุชาวราศีเมษนะครับช่วงนี้คำพูดท่านจะกลับมามีน้ำหนักเรียกว่ามีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่สำคัญอย่าไปแช่งไปด่าใครไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะเป็นตามนั้นนะและในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะจะย้ายมาอยู่พันธุนะครับช่วงนี้ชาวราศีเมษจะมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับก็คือ 14 เป็นคู่เอกสารคู่สัญญามีโอกาสได้ซื้อบ้านหลังใหม่หรือว่าได้ซื้อรถคันใหม่นะครับหรือว่าการทำธุรกรรมการเงินนะครับต้องการจะกู้ยืมเอาที่ไปจดจำนองอะไรพวกนี้ก็มีเกณฑ์สำเร็จดีเช่นเดียวกันนะครับผมและในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่เรือนภพปุตตะช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้องนะครับดาวอริมาทับเรือนบริวารเนี่ยมีเกณฑ์จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องนะครับและก็ 43 เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ปากเสียเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษก็ต้องระวังหลักๆเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับคำพูดนั่นเองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับให้หาเป็นบ่วงหน้ากบาทนะมาบูชาติดตัวไว้ด้วยนะครับจะได้เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเองนะครับตามคติความเชื่อโบราณนะครับด้วยรูปลักษณะแห่งงูที่กินหางตนเองคนโบราณเขาก็เลยมีความเชื่อว่าใครที่บูชาบ่วงหน้ากบาทเนี่ยโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชนะ จะทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับมีกินอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงที่ดาวการงานคือดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับสายยานพญานาคโดยตรงเลยมีการถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นบูชาบุ่มนากบาทครับเป็นการหนุนดวงให้กับตนเองในเรื่องของการงานนั่นเองอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับวัตถุมงคลหนุนดวงนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชาวราศีเมษให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงศพซื้อโลงศพให้แก่ศพไร้ญาตินะครับหรือว่าจะทำบุญเกี่ยวกับที่ดินนะครับถวายที่ดินให้กับวัดจะได้เสริมความมั่นคงความหนักแน่นให้กับอาชีพการงานตนเองนั่นเองนะครับทำบุญในวันเสาร์ได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินชาวราศีเมษได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้นะครับดาวการเงินท่านไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยอย่างที่บอกเลยดาวการเงินท่านอยู่เรือนปุตตะนะครับแถมทำมุมตีโกนถึงลัคนาของชาวราศีเมษด้วยนะครับถึงแม้ชาวราศีเมษจะเจอดาวมฤตยูมาทับเรือนการเงินเงินอาจจะรั่วจะไหลแต่เดือนนี้ท่านจะหาเงินได้ค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะนะครับแถมดาวประจำตัวกับดาวการเงินอยู่ด้วยกันเป็นดาวคู่มิตรกันมีเกณฑ์จะได้โชคจากเพื่อนนะครับมีกัลยาณมิตรมาคอยช่วยในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็มาอยู่เรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารด้วยนะครับก็อาจจะได้โชคจากบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าอย่างที่บอกแหละนะครับหรืออาจจะได้รับความดีชื่อเสียงความสำเร็จบางอย่างนะครับจากบริวารลูกน้องนั่นเองนะครับทีนี้นะครับในส่วนของดาวโชคลาภได้แก่ดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูยังคงอยู่ที่เรือนภพตนุหรือว่าที่เรือนลัคนาของชาวราศีเมษนั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีเมษนั้นก็ยังคงมีเกณฑ์โชควาสนาดีในเรื่องการเงินนะครับไม่มีอะไรต้องกังวลนะเดือนนี้ถือว่าดวงการเงินท่านค่อนข้างดีนะครับจะหาเงินได้เยอะนะครับใครที่มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับการเงินนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีความโล่งอกสบายใจในการหาเงินเป็นอย่างมากแต่ยังไงผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าดาวมฤตยูคือดาวเพศภัยมาทับเรือนการเงินนะครับท่านก็มีเกณฑ์เรื่องการต้องจ่ายออกไปสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่ายต่อให้ท่านหาเงินได้เยอะแค่ไหนนะครับมันก็จะออกไปเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่ผ่านมามักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดท่านไม่อยากเครียดนะครับเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับอะไรที่ไม่สำคัญนะครับก็อย่าเพิ่งไปซื้ออย่าเพิ่งไปลงทุนมันเลยนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากชาวราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นเดือนนี้หาเงินได้เยอะแน่นอนนะครับต้องหาวิธีเก็บเงินให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงหาเป็นแก้วไหมทองบูชาติดตัวไว้ด้วยนะครับชาวราศีเมษเดือนนี้จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จด้านการเงินนะครับมีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาบูชาแก้วไหมทองนะครับแก้วไหมทองความเชื่อเขาเชื่อว่าจะเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมีเส้นผมพระแม่ธรณีเนี่ยสีทองอยู่ข้างในใครที่บูชาติดตัวไว้ก็จะช่วยหนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับหนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภมักจะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆมีความสำเร็จด้านการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองก็ลองหามาบูชาดูแล้วกันนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมษนะครับให้ไปทำบุญในวันศุกร์นะครับทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มนะน้ำดื่มสะอาดสัก21ขวด21แพ็คหรือว่าเงินทำบุญก็ได้นะครับขอให้ลงท้ายด้วยเลข21นะเช่น21บาท 121 บาท 1,021 บาทก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการเงินดวงการเงินเดือนนี้ท่านดีอยู่แล้วนะครับจะได้ดีเฮงปังมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องความรักชาวราศีเมษอันนี้ก็นะครับมีความสุข happy อย่างมากเลยในเดือนนี้เพราะว่าดาวความรักกับดาวประจำตัวนะครับอยู่ด้วยกันที่เรือนปุตตะปุตตะหมายถึงการริเริ่มการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์จะได้แฟนเด็กมีเด็กมาชอบมีเด็กมาหลงรักหรือว่าอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่าที่เป็นเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับซึ่งต้องขอบอกว่าดาวความรักเนี่ยพอมาอยู่ปุตตะเนี่ยมันหมายถึงการได้ริเริ่มการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆใครที่มีการพูดคุยนะครับกันมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จดีเกี่ยวกับความรักมีโอกาสได้แฟนใหม่ได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่นะครับและที่สำคัญคือหนึ่งเลยคือมีดาวพระเกตมาอยู่ร่วมด้วยดาวพระเกตเนี่ยนะครับเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นดาวบุญกุศลนะครับมีโอกาสจะได้คู่บุญคู่บารมีหรือว่าคนที่เคยบำเพ็ญบุญในอดีตภพอดีตชาติเนี่ยนะครับในเดือนนี้จะโคจรมาเจอกันมาพบกันนั่นเองถ้าเกิดเจอใครที่ถูกใจในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับมีโอกาสเป็นคู่แท้เป็นคู่ชีวิตที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเกณฑ์วาสนาดีเกี่ยวกับความรักนะครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วท่านจะได้โชคนะครับจากแฟนนะครับหรือว่าจากบริวารคนในครอบครัวอาจจะเป็นบุตรหลานท่านนะครับให้โชคท่านก็ได้นะครับซึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะมีความสุข happy เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวและความรักนั่นเองอันนี้ก็ฝากชาวราศีเมษไว้ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องครอบครัวจริงๆแล้วเนี่ยต้องระวังการทะเลาะกับผู้ใหญ่นะอันนี้ลืมบอกดาวอริมาอยู่เรือนพันธุนะครับมักจะมีเกณฑ์มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวและก็ระวังนะครับในบ้านเนี่ยนะครับน้ำอาจจะรั่วน้ำอาจจะไหลได้โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับถ้าไม่หลังคารั่วก็ก๊อกน้ำรั่วนะครับส่วนมากเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำเป็นน้ำใช้อาจจะเป็นเรื่องของก๊อกน้ำรั่วก็ได้นะครับยังไงก็สำรวจนะครับเกี่ยวกับธาตุน้ำภายในบ้านให้ดีๆแล้วกันเนาะนะครับชาวราศีเมษนะครับให้หาวัตถุมงคลนะเป็นนาคเกี้ยวนะครับชาวราศีเมษเนี่ยนะครับบูชานาคเกี้ยวจะหนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับโดยนาคเกี้ยวเนี่ยตามคติความเชื่อโบราณเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นพิธีที่เหล่านาคานาคีเนี่ยนะครับสองตนเนี่ยถือสัจจะที่จะครองคู่รักเดียวผัวเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันเพราะฉะนั้นใครอยากจะสำเร็จสมหวังบูชานาคเกี้ยวดูมีโอกาสจะสำเร็จเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นนะให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราไปส่งต่อความรักมอบความสุขให้กับเด็กๆหรือว่าคนที่ขาดแคลนโอกาสขาดแคลนความรักจะช่วยหนุนดวงเสริมดวงเกี่ยวกับความรักให้ชาวลัคนาราศีเมษได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณชาวลัคนาและชาวราศีเมษที่รักทุกคนที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้ววันนี้นะครับยังไงก่อนจากกันนะอย่าลืมช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับ